สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็มีบ้านน็อคดาวน์นะคะ อีกสักหลังหนึ่งนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็เพื่อนๆจะสามารถดูเป็นแบบบ้านดูเพื่อความบันเทิง หรือจะดูเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ห้าสิบเก้าจุดห้า ตารางเมตรนะคะ แบ่งเป็นแบ่งเป็นนะคะกว้างเจ็ดเมตรนะคะ และลึกเข้าไปด้านหลังนะคะ ก็แปดเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะเดี๋ยวราคาเราจะมาดูกันนะคะ ราคา บ้านหลังนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่ สามสิบ เซนนะคะ ถ้าไม่ยกสูงนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะคะ ถ้าเป็น บ้านราคายกสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ค่ะเพื่อนๆสามารถโทรติดต่อสอบถามต่อรองราคากับเจ้าของโครงการได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูรอบๆตัวบ้านกันนะคะ ค่ะหลังคานะคะก็จะมุงด้วยเมทัลชีทซึ่งจะเป็นแบบลอนเล็กนะคะ ค่ะ ค่ะน่าจะเป็นปั้นหยาผสมผสานโมเดิร์นนะคะ ค่ะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ จะตีแบบแป้นเกล็ดหรือว่าแบบทับซ้อนนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นด้านข้าง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวบ้านกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมากับเจ้าของโครงการได้นะคะ เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะ ก็จะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสามารถโทร มาสอบถามต่อรองราคากับเจ้าของโครงการนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็โครงสร้างนะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ค่ะ นี่เลยตรงฐานตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ค่ะ เขาก็ยังไม่ได้ติดตั้งบันไดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาดูบนบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สองเมตรคูณเจ็ดเมตรนะคะ ค่ะ จากมุมนี้ไปจรดมุมนู้นเลยสองคูณเจ็ดเมตรนะคะ แล้วก็มีพนักพิงหนึ่งพนักพิงนะคะ ค่ะ ตรงระเบียงหน้าบ้านก็จะเป็นมุมพักผ่อนของครอบครัว หรือจะเป็นมุมต้อนรับแขกได้นะคะ ค่ะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ ตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ ค่ะ โครงการนี้ก็เขาติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมโคมไฟหลอดไฟให้ด้วยนะคะ อันนี้ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ ตีแบบแนวเรียบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ค่ะ ประตูนะคะ ก็จะเป็นประตูแบบสไลด์ปิดเปิดเหมือนกันนะคะ ประตูก็จะใส่กระจกนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าจะต้องเอาไปใส่ที่หน้างานนะคะ ค่ะ โครงการ ของบ้านนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นไม้นำเข้านะคะ อย่างเช่นพวกไม้ลักเขาไม้เต็งบาหลานะคะ เป็นไม้นำเข้าจากมาเลเซียนะคะ ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเจอห้องรับแขกตรงนี้ก็จะกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะ นี่เลยสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานภายในห้องรับแขกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งหลุมนะคะ หนึ่งหลุมแปดเหลี่ยมนะคะ ซึ่งจะมีหักมุมเล็กๆอยู่นะคะ ตรงหัวมุม ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในห้องรับแขกนะคะ ค่ะ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบบานสไลด์นะคะ สไลด์ซ้ายขวา ค่ะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหน้าต่างสไลด์แบบปิดเปิดอย่างนี้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันอีกนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ห้องรับแขกขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูภายในห้องนอน นี่ก็เป็นภายในห้องนอนนะคะ อ่า ห้องนี้ก็จะกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรเหมือนกันนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ จะตีแบบหนึ่งหลุมสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเป็นหลุมตื้นๆนะคะ หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างแบบสไลด์ปิดเปิดเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างวีโก้นะคะ อยู่สองช่องนะคะ ค่ะภายในห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ค่ะห้องนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะคะ ค่ะประตูทางเข้านะคะจะเป็นประตูสไลด์นะคะ ค่ะผ่านไปแล้วนะคะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องอื่นๆกันนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ กว้างอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรนะคะ อ๋อสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบขออภัยค่ะ ค่ะกว้างสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรกว้างสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะ ค่ะ เออถือว่าสวยงามมากๆเลย ก็จะเป็นหน้าต่างสไลด์หน้าต่างสไลด์เหมือนกันนะคะ อ๋อ ก็ยังไม่ได้ติดตั้งหน้าต่างนะคะแค่ทำช่องเอาไว้ก่อน ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะก็จะตีแบบแนวเรียบเลยนะคะห้องนี้ ค่ะแล้วก็มีหน้าต่างวีโก้อยู่สองบานนะคะสองช่อง ค่ะห้องนี้ก็เหมือนอีกห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้าแถมมาด้วยนะคะ ค่ะนี่เลยตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ ค่ะโอเคค่ะ ค่ะห้องนี้ก็กว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบ คูณสามเมตรนะคะ ค่ะแบ่งเป็นห้องน้ำขนาดสองคูณสองนะคะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำหนึ่งเมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นภายในห้องน้ำนะคะซึ่งยังไม่ติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะแต่ว่าปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะห้องน้ำก็จะกว้างอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสองนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานภายในห้องน้ำนะคะก็มีช่องลมหนึ่งช่องขนาดใหญ่นะคะ แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะคะก็จะกว้างอยู่ที่ สองเมตรคูณสามเมตรนะคะ เออแล้วก็มีหน้าต่างที่จะเปิดออกไปทางด้านหลังได้ด้วยนะคะ ลักษณะการตรงนี้เพื่อนๆสามารถทำเป็นห้องทานข้าวหรือห้องครัวเล็กๆได้นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปบ้านหลังนี้ด้านล่างกันนะคะ ค่ะสรุปบ้านหลังนี้กันนะคะ บ้านหลังนี้ผสมผสานระหว่างโมเดิร์นกับปัญญานะคะ ค่ะ ก็มีหนึ่งระเบียง มีหนึ่งห้องรับแขก มีสองห้องนอน แล้วก็มีหนึ่ง ห้องน้ำ มีหนึ่งห้องครัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกับเจ้าของโครงการได้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง VV ออนทัวร์ ด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ